โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก MSI 5.12 นะครับ เป็นตัวที่ลื่นที่สุดนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็รอนะครับ เราโหลดเสร็จแล้วก็กด Windows M มันจะกลับไปหน้านี้แล้วก็วางเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ เห็นคนดังๆเขาเล่นเยอะนะครับเวอร์ชันนี้ ก็กดตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เร่งสปีดคลิปไปจนตอนเสร็จนะครับ โคตรนานไอ้เหี้ย นี่นะครับ แล้วก็ เปิดนี้นะครับ ยังไม่ต้องกดนะครับ เฮ้ย โอ้ แล้วก็กดหน้าจอกด insert เฮ้ย ใช่ไม่รู้ แล้วก็กดภาย64กดถัดไป กดเลือก ผมจะตั้งค่าคอมผมแล้วครับ ก็คอ2คอมผมไม่แรง แค่นี้แหละคอมผมอะว่ากันไปครับ สำหรับใครอยากทำ32 บิตหรืออะไรก็ปรับตรงนี้ได้ครับ กดกำหนดเองแล้วก็ถ้าอยากทำ32 บิตก็ เอาอันนี้ออก มันก็จะเป็น N32 ให้แล้วครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ x86 X ARM นะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ ผมจะเร่งคลิปไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งตัว Pi 64 เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วก็คลิกเริ่มต้นไปเลยนะครับ กดกากบาทนี้เอาเลยนะครับ โอ้ย โอ้ยเหี้ย ตอนนี้ผมจะตัดเอานะครับ แล้วเราก็ไปติดตั้งเกมเลยนะครับ เกมในเกมฟรีของฟรีไฟเกมแล้วก็ตั้งไปเถอะครับ แล้วก็ ผมก็จะตั้งค่าในนี้ก่อนนะครับ กดเปิดนี่ ก็ลากไปให้สุดเลยครับ restart นี่เราก็ไปตั้งรุ่นโทรศัพท์เลยครับ ให้เป็น ROG บันทึกการเปลี่ยนแปลง ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งเกมแล้วก็เข้าเกมเล่นเลยนะครับ หมดแล้ว